สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พอกันกับช่องเสน่ห์อีสานคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องลงทงลงคาค่ะ มาตามหาปลาเนาะค่ะ ปลาสิมาใส่เบ็ดปลาเนาะจ้าพี่น้องอุปกรณ์ก็จะมีคันเบ็ดแล้วก็เหยื่อเนาะค่ะพี่น้องนี่ ไปเลยค่ะพี่น้องไปลุ้นไปชมใส่กันว่ามื้อนี้ช่องเสน่ห์อีสานสิหมานปลาหยังแหน่เนาะค่ะสิหมานซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาตั้งแคมป์ใส่เบ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็สิ ว่ากสิทาหลุนซอยซอยเสน่ห์อีสานในเด้อค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปลาไปแกงกินบ่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บ่มีกับข้าวสิมาอาศัย ต้มปลาข้างหน้าเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เริ่มใส่เบ็ดหลังแรกกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลังแรกแหกหมานเนาะค่ะมันหมานมื้อนี้ก็ให้อ้ายเพิ่นเป็นคนใส่เนาะจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปตามหลุนตามชมใส่กันค่ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใดเนาะค่ะ หลังแหลกแหกหมานค่ะพี่น้อง ให้โศกให้หมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางจ้า เริ่มมืดแล้วเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ กำลังใส่เหยื่ออยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เหยื่อตอนนี้ก็เป็นเหยื่อขี้กะโรยเนาะค่ะพี่น้อง
ไปครับ
อืมเป็นตามีปลาบ่เนาะหม่องนี้พี่น้อง นี่แหวกหญ้าออกน้ำแน่นี่ นี่จ้าให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำจ้ะ ข้างนี้ใส่บ่ค่ะ
บ่
ข้างนี้บ่มีน้ำเนาะค่ะพี่น้องข้างนี้ก็สิเป็นน้ำน้อยเนาะจ้ะ
แหวกออกกว้าง
แหวกเขาออกกว้างๆให้ป้าเห็นเนาะค่ะพี่น้อง ให้ป้าเห็นเหยื่อง่ายๆเนาะจ้ะ รู้สึกว่าหมองนี้สิบ่ทันมีคนมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าหมายนี้มีงูเหลือมเนาะค่ะ ก็เลยลองมาใส่เบิ่งว่าสิพบสิพ้อคือเพิ่นว่าบ่เนาะค่ะบ่มีผู้ใดกล้ามาใส่จ้ะพี่น้อง แก้วนี้ก็สิเป็นแก้วที่หกเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องตอนนี้ก็สิขออนุญาตใส่เบ็ดให้ครบ ถูกหลังก่อนเนาะค่ะพี่น้องก็สิขอ อนุญาตใส่เบ็ดก่อนค่ะให้แล้วบ่ถูกหลังก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเวลามายามเฮาก็จังค่อยมายามรอบรอบแรกกันเนาะค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่ค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปลาไปต้มบ่เนาะจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องมานี่ก็สิไปล่อยามเมืองค่ะพี่น้อง ไปล่อยไปล่อยามเมืองว่ารอบแรกเฮาสิหมานก่อนบ่เนาะค่ะ ในขณะที่เฮาล่อยามเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สิไปตั้งเต็นท์ไว้พักผ่อนสำหรับ นอนเฝ้าเบ็ดเนาะจ้ะนอนเฝ้ายามเบ็ดเนาะพี่น้อง ไปจ้า จ้ะพี่น้องในระหว่างที่เฮาใส่เบ็ดแล้วแล้วเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมากางเต็นท์ กางเต็นท์ไว้ที่เป็นหม่องนอนสำหรับนอนเฝ้ายามเบ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง กางแล้วไปแล้วละจ้าหนึ่งหลัง อันนี้ก็จะเป็นหลังที่สองเนาะค่ะ มื้อนี้คืนนี้เฮาก็สิพักอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาสิพักอยู่นี่จนว่าเกือบแจ้งเนาะค่ะจนเฮาสิได้กู้เบ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮากางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิไปยามรอบแรกกันเนาะค่ะพี่น้องสิไปยามเบ็ดรอบแรกกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังก่อไฟเนาะจ้ะ กำลังก่อไฟจ้า สวัสดีครับ กำลังก่อไฟจ้าพี่น้อง อันนี้ก่อไฟไว้สำหรับเผื่อมียุงมีหยังเนาะค่ะพี่น้อง ยุงจังไดก็ต้องมีแน่นอนค่ะพี่น้อง จะมีไฟสนามนำเนาะค่ะพี่น้อง ไฟสนามของเฮาแมงก็หลายเนาะจ้ะ อ่ะค่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็เริ่มมายามรอบแรกกันเนาะค่ะไปเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ถือบ่จ้า
บ่
โอ้รอบอันนี้บ่ถือเนาะค่ะ ไปเบิ่งหลังต่อไปจ้ะพี่น้อง หลังนี่ถือบ่เนาะ หลังนี่ถือบ่เนาะ ถือบ่ไห้ ถือบ่จ้ะ
อยู่ บักคอ
ไห้โอ้ยพี่น้องโอ้ยได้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  โอ้ยได้พี่น้อง โอ้ยได้อีหลีเลยจ้ะ นี่โอ้ยระวังหล่นเด้อระวังหล่นเด้อจ้ะ โอ้ยปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอเนาะจ้ะ นี่หมานละค่ะ หมานละจ้ะพี่น้องอ่ะมานี่มันหมานเด้อจ้ะ สุกให้หมานคานอ่อนเด้อพี่น้องมานี่ ไป ยามอันใหม่กันต่อจ้ะพี่น้องไปยามอันต่อไปว่า เฮาสิหมานสำใดเนาะค่ะพี่น้องอ่ะอันนี้เฮาก็ใส่ไว้เนาะค่ะใส่ไว้เพื่อรอบสองเนาะจ้ะ หลังนี้ถือบ่อ้าย ถือถือค่ะพี่น้องถืออันนี้เฮาก็สิทายเอาแต่หลังที่มันถือป้าเนาะจ้ะพี่น้องส่วนหลังที่บ่ถือป้าก็สิบ่ได้ทายเอาเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะถ้าหลังใดบ่ถือเฮาก็สิบ่ได้ทายเนาะค่ะ ได้อีกแล้วจ้า ปลาดุกโอ้ยปลาดุกหรือปลาคอจ้ะ
บักคอครับ
ปลาคอจ้ะ
บายครับ
เสียไว้ธรรมยามอีกรอบนึงเนาะค่ะ
อืม ดูนะ
อุ้ยถืออีกบ่จ้ะฮีบพี่น้องอุ้ยถือปลาดุก ว้าวอุ้ยปลาดุกตัวใหญ่พี่น้อง อุ้ยมัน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 อุ้ยให้เบิ่งให้เบิ่งให้โซ่พี่น้องแน่จ้ะโซ่พี่น้องแน่อุ้ย ตัวใหญ่ๆเลยจ้าอุ้ยอุ้ยรุดซะเนาะอ้ายรุดซะเนาะ อุ้ยมันสิรุดตกน้ำเด้อจ้ะ สิใส่บ่ใกล้ทางเนาะค่ะพี่น้องก็ได้มีเสียงรถแหน่จักน้อยเนาะจ้ะ รถเพิ่นใกล้ไปวังมื้อนึงนี่วังเมื่อกี้นี่จ้ะ สิใส่ไว้อีกรอบนึงเนาะค่ะใส่เหยื่อไว้สิมาย่ามอีกรอบนึงเนาะค่ะ
เหยื่อบ่หลาย
ฮะ
เหยื่อบ่หลาย
เหยื่อบ่หลาย
หายาก
เหยื่อใส่เดือนก็หายากเนาะค่ะพี่น้องขี้กะโลยแถวบ้านเสน่ห์อีสานเอิ้นขี้กะโลยเนาะค่ะ บางพื้นที่เพิ่นก็สิใส่จิ้งหรีดเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาครับ
จิ้งหรีดเนาะค่ะ
ไปปลากุ๊ก
ไห้
อืม
อันนี้ก็ถือเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยเกี่ยวก็เขา เกี่ยวก็เขาเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ยมักเหียงน้อย
ถือป้าหยังตัวนี้ โอ้ยปลาดุกจ้ะ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ปลาดุก ถือกบ่ถือกบ่ ถือกบ่
บิ๊กครับ
โอ้ยตัวใหญ่นะ โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ยปลาดุกตัวใหญ่เลยจ้ะ โอ้ยเสียงเพิ่นเทศแหล่ก็มีเนาะจ้ะพี่น้องสงสัยในหมู่บ้านเพิ่นสิมีงานเนาะจ้ะพี่น้อง เสียงเครื่องดังมาว่อยๆจ้ะ โอ้ยหมานหมานหมาน หมานแล้วค่ะพี่น้องหมานแล้ว นี่โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะปลาดุกตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ ก็สิใส่เหยื่อไว้เนาะค่ะพี่น้องทำมายามรอบสองอีกค่ะ เหยื่อก็สิเป็นเหยื่อขี้กะโลยเนาะค่ะทางบ้านสนีสารสิเอิ้นขี้กะโลยเนาะค่ะบางพื้นที่เพิ่นก็สิเอิ้นไส้เดือนค่ะบางพื้นที่เพิ่นก็สิเอาจิ้งหรีดมาใส่เนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่
นี่ได้แต่บักคอ ใส่เดือนได้ถึงคอถึงดุก
อ๋อจิ้งหรีดสิสิได้ แต่ปลาคอปลาคอสิมากิน
เออ ไปใส่เดือนได้ทุกอย่าง
ใส่เดือดนี่ก็สิมากินทั้งปลาดุกทั้งปลาคอค่ะพี่น้อง นี่หลังนี่ก็ถืออีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่หลังบ่ถือก็มีเนาะค่ะพี่น้องกับเฮาก็บ่ได้ทายเนาะจ้ะเฮาก็ทายแต่หลังที่เพิ่นถือปลาเนาะค่ะพี่น้อง ปลาดุกอีกค่ะ
อืม
ไปเอาไปย่ามหลังต่อไปกันเนาะค่ะพี่น้องว่าสิหมานบ่ค่ะ ตอนนี้เราก็ย่ามเบ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ย่ามเบ็ดแล้วเบิดถูกหลังแล้วเนาะค่ะพี่น้องอุ้ยหมานอยู่เด้อค่ะนี่ ก็เสียมาเทให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่า เฮาสิหมานซำใดเนาะจ้ะ รอบแรกผ่านไปจ้า รอบแรกผ่านไปกับหมานอยู่เด้อค่ะ นี่ หมานอยู่ค่ะรอบแรกผ่านไปก็สิให้อ้ายเพิ่นเอาไปเห็ดเนาะค่ะเอาไปคั่วมาต้ม สนีสารก็สิไปข้างหม้อทาเนาะค่ะพี่น้อง
กูบ่เว้าแล้ว
อ่ะพี่น้องรอน้ำเดือดเดี๋ยวเอาปลามาใส่เนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ป้าอายเพิ่นก็คั่วมาแล้วเนาะจ้ะ ปลาดุกที่เฮาใส่ได้มื้อนี้เนาะพี่น้อง ใส่ได้หลายตัวอยู่ค่ะ ใส่ไปเลย
เอาคุณเป็นรอบสอง ไปเลย
อ่ะรอสุกจ้าพี่น้อง ปิดไว้ก่อนเนาะค่ะ แล้วแล้วแกงของเฮากันแล้วแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิยกลงเนาะจ้ะเฮาก็สิกินข้าวแลงมาจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงน้ำกันเนอะจ้าพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วแล้วเฮาก็สิได้ไปย่ามรอบสองต่อเนาะจ้าพี่น้อง มาจ้านี่แซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มปลาใหม่ๆสดๆ เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง ต้มปลาของเฮา ต้มปลาอยู่ทงอยู่หน้าก็จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงน้ำกัน โอ้ยใหม่ๆสดๆอ้ายทวนๆสิบอกพี่น้องว่าแซ่บคักเด้อจ้ะ โอ้ยคือน้ำลายเลยพี่น้อง คือน้ำลายเลยจ้ามาจ้าพี่น้องมาเด้อขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวแลงเด้อมามามาพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำกันจ้า แกงปลาเขากระต้มเสร็จแล้วเนาะ ให้ซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ โอ้ยแซ่บคักพี่น้อง มาจ้าพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า หลังจากที่เฮากินข้าวกันแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็กินกาแฟแล้วแล้ว เฮาก็ไปย่ามอีกรอบสองเนาะจ้ะ ย่ามอีกรอบสอง หลังนี่ก็สิหมานอยู่จ้าพี่น้อง อืมโอ้ยหมานอยู่จ้าพี่น้องเฮาก็สิทายเอาแต่หลังที่ถือปลาดุกโอ้ยพี่น้องปลาดุกปลาดุก อีปลาดุกตัวใหญ่ ฮัดหมาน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 โอ้ยระวังรุดเด้อจ้ะ ระวัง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  ระวังรุดจ้ะ ตัวใหญ่เพิ่นดินแห้งเนาะพี่เนาะอายเนาะ
ครับ
ก็สิ เพิ่นกินลึกเพิ่นกินด้นละมั่งนี่เพิ่นเลยกินเขาไปลึก ก็เลยแกะหยางเนาะค่ะเพิ่นขึ้นเขาไปลึกเนาะค่ะ ใส่ไว้อีกจ้า งานนี้น้ำหลายเนาะอู้ถือปลาดุก ถือปลาดุกตัวบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ปลาดุกหน้าส่วนมากก็สิโตซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด
เป็นจั่งซี้ อ๋อ
รอบนี้ก็สิมานแน่เนาะค่ะพี่น้องส่วนหลายก็สิ สี่หาหลังสิถือ ขั้นหลังหนึ่งเนาะจ้ะ สี่หาหกหลังก็สิถือหลังหนึ่งเนาะ กับ ถ่ายแต่หลังที่ถือป้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
อยู่บ่น้อ
โอ้ย อืมเกี่ยวก้อเข่าจ้ะพี่น้อง โอ้ยอยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะจ้ะ อยู่บ่อยู่บ่อุ้ยอยู่อยู่หุ่นเสียงดังจ้ะพี่น้องโอ้โอ้โอ้ อยู่บ่เนาะลุดลุดลุดซะบ่ โอ้ยอย่าแต่ลุดพี่น้องโอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยอันนี้ปลาดุก กินเลิกเข้าไปเลิกที่เนาะ เขากินเลิกเขาก็สิแกะออกยากจังสี่ละจ้ะพี่น้อง ก็ถืออยู่ว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้องไม้นี่ ถือว่าหมานแน่อยู่ป้ากับโตใหญ่โตงามเนาะจ้ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งขั้นต่อไปกันเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ย่ามแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องรอบสอง รอบสองเฮาก็ย่ามแล้วล่ะค่ะเฮาก็ได้ปลาอยู่ประมาณ กะมันอยู่ค่ะพี่น้อง มันคือเก่าแล้วจ้ะ เฮาก็สิพักไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้ นอนพักผ่อนก่อนเนาะค่ะถ้าถ้ากูเบ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ดึกพอนอนแล้วเนาะค่ะดึกพอสมควรแล้วเนาะค่ะก็รู้สึกว่า อยากพักผ่อนเนาะค่ะ ให้เบิ่งจ้าให้พี่น้องเบิ่งในยามเบ็ดสองรอบหมานสำไดเนาะ โอ้ยพี่น้องหมานเลยค่ะนี่ อู้ปลาดุกปลาคอ มีต้มงามจ้าพี่น้อง ให้เฮาถ่าสรุปอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องว่าทั้งเสาร์นี้เฮาสิหมานบ่เนาะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็ขออนุญาตพักผ่อนก่อนจ้าเดี๋ยวพอกันไหมค่ะเวลาตีสามตีสี่จ้าพี่น้อง อ่าค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ตีสามกว่าๆเกือบตีสี่แล้วเนาะค่ะก็กลุ่มเบ็ดแล้วล่ะค่ะนี่ รอบกูเบ็ดก็ได้ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้อง ไอ้จ้าพี่น้อง ไปสรุปคลิปกันจ้าว่า มื้อนี้เฮากับหมานคือเก่าเนาะจ้ะ นี่นะจ้าโต้สุดท้ายรอบสุดท้ายรอบยามเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะหมานคือเก่าเนาะค่ะเฮาก็สิได้เก็บ ที่เก็บทางกลับเมื่อเนาะจ้ะพี่น้องนี่มื้อนี้สรุปคลิปมื้อนี้เฮากะหมานคักพี่น้องหมานคักจ้านี่หมานหมานอุ้ย รอบสุดท้ายต้นหน่อยจิตหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้กับหมานคือเก่าเนาะค่ะ อ่าฝากกดติดตามช่องเสน่ห์อีสานในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ มาติดฝากติดตามว่ามื้ออื่นเฮาสิไปหากินทางใดเนาะค่ะพี่น้อง สิไปหากินในรูปแบบใดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ มันคือเก่าพี่น้อง